ทุกคนเสื้อสวย299กางเกงสวย399กางเกง limited 999
ทุกคนคะกดที่ตะกร้า3
ฝากขายของกันเหนื่อยขอไปพักก่อน
เพื่อนๆคะกระเป๋ายังเหลือนะคะ
ทุกคน 이거 어떻게 해야 주는 거지?
ตัวเฮีย
ตัวเฮีย
พี่บุญช่วยพี่บุญช่วย
짜잔 따라라란 아 찰리 please.
อ่า
เนี่ยเอาดาบเอาดาบไป one two three ไหนบอกไม่เล่นอ่ะ เอามา
What say?
ไม่ใช่ตุ๊กแกเขาบอกเหมือนตุ๊กแกเลย
ขายของกันเหนื่อยเหนื่อย
아, 찰리, please, 찰리 장난꾸러기.
ไหวไหมเขาถาม
อยู่เกาหลีเหนื่อยแบบนี้ป่ะ
กระเป๋าลายพี่เฮียลายพี่มีลายพันด้าลาย
เฮ้ยอะไรที่อะไรวะ เฮ้ย
กางเกงมีมูล limited มีขายเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นผ้าไหมอีไทยเกรดพรีเมียมเสื้อสวย299กางเกงสวย399กางเกง limited 999บาท 또 뭐였지?
ขนมโปรตีนกินก่อน
아, 어. <laughs> ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย 오, 잠깐만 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 잠깐만.
รีบไปไหนมา
오 늘 통역사가 없어서 해석을 못해요.
กางเกง
도와주세요, 여러분.
นะครับผมหน้าบ้านแล้วครับ
ตอนนี้กางเกงแพนด้าหมดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเติมของให้ค่ะ
วันนี้ไม่มีล่ามแปลไม่ออกช่วยหน่อยนะครับทุกคน
เอ้ย
วันนี้ไม่มีล่ามแปลไม่ออกช่วยหน่อยนะครับทุกคน
วันนี้มีเนมที่มี
วันนี้ไม่มีล่าม แต่ดีแล้ว
เปิดอันนี้แม่งคนหลอกส่วนคน
ยา
ฝึกฝนเนี่ยอยู่จะได้แบบ good good
ช่วยด้วยทุกคน
I เนี่ย interpreter for you you speak Korea I can
여러분 오늘 정말 감사드리고 요.
วันนี้ดีใจมากที่ได้มาร่วมไลฟ์กับพี่แน็กชาลี Yes I know
Translate.
ว้ายเก่งมาก
เออเอาใครที่อยากได้กางเกงลาย มือปรับเสียงผม
พี่บุญ
ไอเบสอะ ซื้อได้เลยตัวนี้ใครชอบลายนี้ส่วนอันนี้เป็นลายอะไร
เอ้า
กังฟูแพนด้าชอบ
ชอบ
อันนี้นะครับ ลายแพนด้านะครับผมใครอยากได้ตัวนี้
จริงๆ good ทุกคนจริงๆ good
เมื่อไหร่ฉันจะทำได้ไหมเนี่ย
เฮ้
ชาลี
โอ้ good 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 โอ้ โอ้ระวัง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  <laughs> อ่าโอเค you try.
Yes.
I'm 1 minute please.
พู
No.